คนเกลียดวัด จะต้องเข้าใจ ว่าการบูชาส่วนเกินนั้นผิดหลักของศาสนา ซึ่งต้องการให้กินอยู่พอดี ส่วนที่เหลือนั้นนำไปใช้เพื่อประโยชน์ผู้อื่นเถิด ที่นี่ข้อ ธรรมะข้อต่อไปก็คือเรื่องอบายมุข คนเกลียดวัด ย่อมชอบอบายมุขเพราะชอบอบายมุขจึงเกลียดธรรมะหรือเกลียดวัดซึ่งมันเป็นของ เดินตรงกันข้ามเดินไปในทางที่ตรงกันข้าม คำว่าอบาย ตามที่สอนสอนกันมา หมายถึงความทุกข์ยากลำบากที่จะได้รับข้างหน้า หลังจากตายแล้ว คนเกลียดวัดก็ได้ยินเหมือนกัน และก็ไม่เชื่อ ถือเป็นของ เพ้อเจ้อ ก็เลยไม่กลัวสิ่งที่จะนำไปสู่อบาย คนเกลียดวัดจึงทำสิ่งที่จะนำไปสู่อบาย ที่เรียกว่าอบายมุขนั้น โดยทั่วไปก็คือ ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านทำการงานรวมกันเป็นหกประการ ขั้นเสพกระทำให้มากในส่วนอบายมุขนี้แล้วก็ได้ตกอบาย ไม่ต้องรอต่อตายแล้วแม้ที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ตก ตกนรก คือมีความร้อนใจ เหมือนกับไฟเข้าไปเผาไหม้อยู่ในจิตใจ เพราะการดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรและเกียจคร้านทำการงาน ข้อนี้ไม่ต้องอธิบายโดยรายละเอียดก็พอจะเข้าใจได้ แต่ก็ให้รู้เถอะว่าแม้ว่ากำลังบริโภค สิ่งเหล่านี้อยู่อย่างอร่อยอร่อยมันก็มีกิเลสชนิดหนึ่ง ซึ่งเผาจิตใจให้เร่าร้อน อยู่ด้วยตลอดเวลา ความร้อนใจ เป็นนรกในที่นี้ เมื่อตกนรกอย่างนี้ที่นี่แล้วตายไปแล้วก็ยังจะต้องตกนรกข้างหน้า ถ้าไม่ตกนรกอย่างนี้ที่นี่แล้วแม้จะตายไปก็ไม่มีการจะต้องตกนรกชนิดไหนอีก ที่อบายอีกอย่างถัดไปก็คือความเป็นสัตว์เดรัจฉาน คนที่ ประกอบอบายมุขอยู่นั่น คือคนโง่ โง่ได้คิดว่าอบายมุขเหล่านี้เป็นความเจริญเป็นความถูกต้อง เข้าใจผิดกันอยู่อย่างนี้เราเรียกว่าคนโง่ ซึ่งเป็นความหมายของสัตว์เดรัจฉาน เห็นว่าน้ำเมาเป็นของดีเที่ยวกลางคืนเป็นของดีดูการเล่นเป็นของดี เล่นการพนันเป็นของดี คบคนชั่วเป็นมิตรเป็นของดีเกียจคร้านทำการงานเป็นของดี นี่ไปดูเองก็รู้ได้ว่ามันเป็นความโง่ ซึ่งเป็นความหมายของคำว่าเดรัจฉาน คือไม่มีสติปัญญาที่ถูกต้อง ไปทำอบายมุขหกประการเข้าก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานกัน ในที่แห่งการกระทำนั่นเอง ที่อบายที่ถัดไปก็คือเปรต เปรตนี่มีความหมายเป็นความหิว ด้วยอำนาจของกิเลส หรืออำนาจของความโง่ หิวยังไม่มีทางที่จะอิ่มได้ เพราะความเข้าใจผิด เปรียบเหมือนกับว่ามีปากเท่ารูเข็มมีท้องเท่าภูเขา บริโภคทีละนิดทีละนิดไม่รู้จักอิ่ม คนดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นโดยเฉพาะเล่นการพนันมันก็เป็นอย่างนั้น คือมันมีความหิวที่จะ ได้ แล้วก็ไม่เคยได้ไม่เคยมีความรู้สึกอิ่ม เพราะการดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนัน เป็นต้น เป็นผู้หิวอยู่เสมออย่างนี้เรียกว่าเปรตที่นี่และเดี๋ยวนี้ อบายที่สี่นั่นเรียกว่าอสุรกาย คือหมู่แห่งบุคคลผู้ขี้ขลาด มีความกลัวอยู่ตลอดเวลา คนดื่มน้ำเมาแม้จะว่าดื่มให้กล้า มันก็มีกลัวอะไรอยู่มันจึงดื่มเพื่อแก้ความกลัวนั่นและให้กล้า ดื่มแล้วมันก็ไม่ได้กล้าจนถึงกับหมดความกลัว มันก็ยังต้องกลัวอะไรต่อไปอีก เที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนันทำนองนี้ก็มีความกลัว โดยเฉพาะผู้เล่นการพนันมันก็กลัวแพ้ยิ่งกว่าสิ่งใด มีความกลัว ชนิดที่ไม่ต้องรู้ว่ามีเหตุผลอะไร ประจำอยู่ในใจเพราะว่าจิต ไม่สงบ มีกิเลส ข้อใดข้อหนึ่งมากระตุ้นเตือนอยู่เสมอ นี่เราจึงถือว่า ผู้ประกอบอบายมุขหกประการนั้นย่อมตกอบายในสี่ความหมายนี้อยู่ตลอดเวลา นรกคือความร้อนใจเดรัจฉานคือความโง่เปรตคือความหิว อสุรกายคือความกลัว คนเกลียดวัด ก็ไปบูชาอบายมุข จึงมีอาการมันก็ตกอบายอยู่ตลอดเวลา ดังนี้ใช่หรือไม่ คนอื่นก็รู้จักกันแล้ว ว่าอบายและอบายมุขเป็นอย่างไร คนเกลียดวัดยังไม่รู้ ก็ควรจะรู้กันเสียที จะได้ไม่ตกอบายที่นี่ หรือจะไม่ต้องตกอบายหลังจากที่ตายไปแล้ว